ตู ตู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  ตู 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 ตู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  ตูตูตู เอาล่ะทุกคนมันก็มาอยู่ใน Minecraft Pixelmon Pikachu นะครับผมนะซึ่งวันนี้นะครับผมเราอยู่กันที่หน้าเว็บนะครับผมนะเป็นหน้าเว็บของ Pikachu Pixelmon นั่นเองนะครับโอเคก่อนอื่นเลยนะผมอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยละกันนะครับผมโอเคมาเรามาดูกันก่อนเลยวันนี้เราจะมาสอนการเข้าเซิร์ฟนะครับผมแบบว่าดาวน์โหลดอะไรก็ตามนะครับผมสมัครสมาชิกดาวน์โหลดของในเว็บอะไรพวกนี้นะครับผมเราจะดูให้หมดเลยนะครับผมนะเพราะว่าแอดมินเขามาให้เราดูนั่นเองนะครับผมโอเควันนี้นะครับมาเรามาเริ่มกันที่สมัครสมาชิกก่อนเลยแล้วกันนะผมนี่พอเข้ามาตรงนี้ใช่ไหมครับผมเราก็จะมีให้สมัครสมาชิกนั่นเองนะผมก็ใส่ชื่อใส่รหัสใส่ รหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งแล้วก็อีเมลแนะนำว่าเป็นอีเมลแบบว่าจริงๆแล้วกันนะเวลาเราอยากจะเปลี่ยนรหัสเราจะได้แบบ เปลี่ยนได้นะครับผมนะโอเคพอเรา สมัครเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับผมให้มากดที่ตรงนี้แล้วก็เข้าสู่ระบบไปเลยใส่ลงรหัสให้เรียบร้อยนะครับอุ้ยมีคลิปเราด้วยโอ้โหเอ้ยคลิปเอมอนเหรอเนี่ยตายแล้ว <laughs> โอเคมาเรามาอยู่กันที่หน้าแรกนะผมนี่ก็คือหน้าแรกนะผมเราจะ เอ้ยเราจะไปหน้าหลักก่อนดีกว่าไหมเราไปหน้าหลักก่อนดีกว่าไหมเพราะว่าเราจะต้องสอนโหลดก่อนว่ะนี่อ่ะกลับมาหน้าหลักนะผมมาเรามาดูที่ดาวน์โหลดก่อนเลยนะผมนี่สามารถดาวน์โหลดตัวเกมตรงนี้ได้เลยนะผมนะแล้วก็เหมือนเดิมครับผมกดดาวน์โหลดโหลดต่อไปนะผมดาวน์โหลดต่อไปแล้วก็ เซฟไว้ที่ไดไหนก็ไปลงที่ไดนั้นนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราจะลงให้เสร็จแล้วก็ เปิดให้ดูกันแล้วกันนะผมโอเคครับถ้าดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะผมก็จะขึ้นหน้าตาอย่างนี้นะผมนะให้เรา เซฟไว้ที่ไดไหนก็ได้ที่เราแบบว่าที่โล่งๆหรือไม่ได้ใช้อะไรอย่างนี้ซึ่งส่วนตัวผมก็จะใช้เป็นได H นะครับผมนี่แล้วเราก็กด extract ไปเลยซึ่งตอนนี้ผม กดไปแล้วนะผมคือผมดาวน์โหลดไปแล้วนะฮะเราถ้าดาวน์โหลดไปแล้วก็อยากกดดาวน์โหลดอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะ คือถ้าใครแบบดาวน์โหลดไปแล้วอ่ะ นะผมโอเคมาดูกันที่หน้าเว็บกันต่อเลยดีกว่า ต่อจากเมื่อกี้นะผมเราก็ไปดูที่ร้านค้าก่อนเลยร้านค้าธรรมดาแบบ point นะผมนะซึ่งตอนนี้เรามี point ไหมไม่มีเลย <laughs> เราไม่มี point เลยอ่ะเนี่ยโอ้มี0 point แล้วก็0 RP ด้วยโอเคไปต่อกันเลยนะผมตรงนี้ก็จะเป็น VIP นะผมเป็นยศต่างๆนะผม Ultra Ultra Plus แล้วก็ Supreme แล้วก็กุญแจสุ่มกาชา shiny กาชา mega แล้วก็เสริมสวยอันนี้อ๋อแลกไอเทมแฟนซีอ๋อโอเคโอเคเข้าใจแล้ว แล้วนี่ก็คือของแลก protect นะผมสามารถที่จะซื้อตรงนี้ได้แล้วก็เอาไปแลกในเซิร์ฟเวอร์แล้วก็มี Master Ball ขาย100 point นะผม rare candy ลูกละ10 บาทอันนี้ใช่ป่าวะเดี๋ยวขอดูหน่อยสิลูกละ10 บาทจริงเหรอ น่าจะใช่แหละ แต่คือในเซิร์ฟเวอร์ก็มีแจกอยู่นะครับผมแล้วก็ PC มีเครื่อง trade เครื่องนู่นเครื่องนี่แล้วก็ Lucky Egg โอ้โหมีของใส่โปเกมอนอุ้ยมี Dynamax Band ด้วยโอ้ ขาย 500 point โอ้โหของดีนะเนี่ยทุกคนนะอันนี้ของดีนะบอกไว้ก่อนเลยถ้าเราแบบว่ามีนะบอกเลยว่าถ้าเราใช้ Z Move นะมันจะแรงกว่า Mega หรือเปล่าวะไม่แน่ใจแต่ที่เรารู้น่าจะแรงกว่าแหละนะครับผมแล้วก็มีอันนี้ อันนี้นาฬิกาที่จะช่วยไอทำการที่แบบว่าผสมพันธุ์ให้เร็วขึ้นใช่ปะอันนี้ก็จะเป็นเตะคนนะผมให้เตะแบบว่าตัวเอง bug อ่ะแล้วก็เราก็เตะเอาเสีย1 point แล้ว <laughs> แล้วก็มันจะมีโปเกมอน shiny ทั้งหลายแหล่เลยนะผมดูดิโอ้โหอย่างเยอะอย่างเยอะเป็นส่วนใหญ่เป็นโปเกมอน starter นะผมแล้วก็โปเกมอนยอดฮิตริโอรุกับไอเบลดัมไอเมตากรอสนั่นแหละ เมตากรอสกับไอริโอรุเนี่ยเป็นตัวโปเกมอนที่ยอดฮิตเลยแล้วก็ไอ้นี่ด้วยเนี่ยไอ้กบเนี่ยไอเกตนินจาเนี่ยแหมยอดฮิตสุดๆนะครับผมโอเคไปกันต่อเลยนะครับผมร้านค้าพิเศษร้านค้าพิเศษก็จะมีให้เช่าซูเนอัสเหรอ ฮะ <laughs> อะไรคือ7 day 7 day ซูเนอัสคืออะไรวะ คืออะไรไม่เข้าใจ คืออะไรอ่ะแล้วก็มีกาชาสุ่มเทพแบบ 100% นะผมเฮ้ยคืออะไรอ่ะอันเนี้ยผมไม่รู้ว่ะเฮ้ยอันนี้ผมไม่เข้าใจจริงๆไอ7 day ซูเนอัสอะไรเนี่ยผมไม่รู้ว่ะ โอเคก็ถ้าใครรู้นะผมหรือใครเคยแลกแล้วก็คอมเมนต์มาบอกด้วยกันนะผมว่ามันคืออะไรไม่เข้าใจว่ะไอ้7 day คืออะไรวะอยากรู้ว่ะโอเคไปก่อนต่อที่เติมเงินเลยแล้วกันนะครับผมนะโอเคช่องทางการเติมเงินก็จะมี True Money Wallet นะผมแล้วก็เติมเงินผ่านธนาคารแล้วก็ True Money ด้วยคือบัตร True Money ที่ซื้อมาจากเซเว่นน่ะ โอ้ my god รับทุกช่องทางเลยนะผมตั้งแต่ธนาคารไปยัน True Wallet ตั้งแต่ True Wallet ไปยันธนาคารสินะผมโอเคเติมเงินด้วย True Wallet ก็จะใช้เป็นอ๋อเป็นกล่องซองของขวัญนะครับผมเป็นซองของขวัญแล้วก็สามารถคลิกดู วิธีสร้างตรงนี้ได้เลยนะผมโอเค ย้อนกลับไปก็เติมเงินผ่านไอธนาคารนะผมก็จะเป็นธนาคารกสิกรไทยนะครับนะก็ตามนี้เลยแล้วก็ แจ้งอะไรให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็เติมเงินด้วย True Money ยังไม่ได้โอเคงั้นแสดงว่าอันนี้น่าจะปิดอยู่นะผมเติมเงินด้วยบัตรเนี่ยนะครับผมนะน่าจะยังปิดอยู่นะครับโอเคไปกล่องสุ่มไอเทมกันดีกว่าอ๋อกล่องสุ่มไอเทมกำลังพัฒนานะครับผมแล้วก็ก็จะมีประวัติมีนู่นนี่นั่นแล้วก็อันนี้คือหมวดหมู่อ๋อสามารถกดคลิกได้เลยนี่ไงแต่ special ยังไม่มีไอเทมมีแล้วโอ้ ไอเทมเราบอกไปแล้วเนาะว่ามันมีอะไรบ้างเดี๋ยวไอพวกนี้มันเป็นไอเทมด้วยเนี่ย กาชานะครับผมแล้วก็กาชา rank นะครับผมก็ตามนี้นะครับนะ ก็จะประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปในตัวเกมกันเลยดีกว่านะครับผมเดี๋ยวมีการจัดอันดับการเติมเงินด้วยโอ้ เติมเงินทั้งหมด 22,000 เลยเหรอคนนี้โอ้รวยไปไหนเนี่ยแบ่งตังค์ให้เราบ้างได้ไหมอ่ะตรงเนี้ยโอ้โห อย่างรวยโอ้ my god ล่าสุด 5,000 จัดไปอีก 5,000 เหรอโอ้ my god โอ้โหอย่างรวยใครไม่ได้รวยจังดูดิประจำเดือนนี่ 5,001 บาทโอ้โห อย่างรวยเลยโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์กันดีกว่านะครับผมนะทุกคนนะโอเคทุกคนพอเราเข้ามาเรียบร้อยนะครับผมเราก็จะขึ้นอยู่หน้านี้นะครับผมนะก็คือถ้าเราเข้ามาแล้วแล้วมันก็จะมีตัวเกมให้เข้านั่นเองนะครับผมแล้วเราก็กดเข้ามาใส่รหัสให้เรียบร้อยแล้วเราก็เข้ามาสู่หน้านี้นะผมกด play เลยนะครับผมนะกดปุ่มเดียวเนี่ยตรงเนี้ยนะผมเรียบร้อยแล้วก็เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับผมนะตอนนี้โอเคซึ่งเราอยู่ตรงไหนก็จะอยู่ตรงนั้นแล้วโอ้ยังมีคนเอ้ยเดี๋ยวนะมันจะมีกล่องไอ้นี่ไงเจอแล้วเดี๋ยวเราทับ fly ก่อนอันนี้มีคนมา AFK แล้วใช่เปล่า AFK เปล่าฮัลโหลเฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยเซเว่นเหรอ ไม่ใช่นี่หว่าโอเคไหนกดดิโอ้โห1 ชั่วโมงครึ่ง1 ชั่วโมงครึ่งใครกดไปหมดวะเนี่ย ตรงนั้นน่ะปึ๊บโอ้โห5 ชั่วโมงครึ่งโอ้โห โอ้มีคนมาแย่งกดไปหมดแล้วน่าเสียดายโถนึกว่าไม่มีใครมาแย่งกดโอเคครับผมมาเออว่ะอันนี้มันคืออะไรวะเดี๋ยวนะ อันนี้มันคืออะไรวะเดี๋ยว อ๋อ Daily Free โอเคเราอย่าลืมที่จะมาสุ่มนะครับผมนะเปิดสูตรเปิดสูตรเปิดสูตรแปะมา โอ้โห blue apricot โอ้ตายแล้วโอเคงั้นเรา warp กันไปดูที่โลกสร้างบ้านก่อนแล้วกันนะ free zone เดี๋ยวผมขอไปเปิดไอ้กล่องนี้หน่อยแล้วกันมันคืออะไรวะ ตั้งแต่ part ก่อนที่เราก็ยังจำไม่ได้เลยว่าเราไปเปิดมาได้ตอนไหนวะเนี่ยไอ้กล่องเนี่ย ไอ้กล่องนี้มันคืออะไรไหนขอดูหน่อยสิ โอ้โห โอ้ my god นี่มันกล่องมหัศจรรย์โอ้โห อุ้ยกล่องนี่มันมาจากไหนกันน่ะโอ้ว้าว โอ้ my god โอ้อะไรกันนี่ <laughs> มีแต่ของ OP ทั้งนั้นเลยโอ้โหเอาไปเลยเก็บไปเอามานี่เก็บไปเลยโอ้โหอะไรกันนี่เอ้ยอุ้ย mega kit key เก็บไว้เก็บไว้ เอาอะไรมาไอ้นี่ดีปะ แอปเปิลเอาไปชิวโอ้โหของดีทั้งนั้นที่เหลือ ที่เหลือแล้วก็ให้ใครใครก็ไปก็ได้แล้วกันหรือเปล่าวะ เสียดายว่ะเสียดายว่ะเดี๋ยวเราเฮ้ยเราใส่ได้นี่หว่าเราใส่ได้กดตัว U เอ้ยไม่ใช่ตัว U ดิกดตัวอะไรวะจำไม่ได้แล้ว <laughs> กดตัวอะไรวะจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวมันต้องกดตัว O วะ O ไม่ใช่ O ตัว B เหรอไม่ใช่ B กดตัวอะไรวะกดตัวอะไรเปิดช่องใส่ของอีกอันหนึ่งไม่ใช่ดิ กดตัวอะไรวะจำไม่ได้แล้วอะตายแล้วไม่ได้เล่นนานจำไม่ได้เดี๋ยวอย่าทิ้งอย่าทิ้งโอ้โหของดีเนี่ยอันเนี้ยของดีงั้นไหนๆก็ไหนๆแล้วอะออกมาเลย แล้วก็กินเข้าไปสักกินเข้าไปกินเข้าไป กินเข้าไปให้มันกลายร่างไป มันจะได้แบบว่ามีพื้นที่ตั้ง10เดี๋ยวเอาอันนี้ให้หมดก่อนดีกว่าเอาอันนี้ให้หมดก่อนเอาอันนี้ให้หมดก่อน เอาอันไหนก็ได้อะทิ้งไปก่อนยังไม่เอายังไม่เอาเดี๋ยวค่อยไอ้ทำเดี๋ยวค่อยทำโอ้ยร่าง2มันก็สามารถที่จะขี่ได้แล้วเหรอเนี่ยอุ้ยตอนแรกนึกว่าร่าง3เท่านั้นนะเนี่ยถึงจะขี่ได้ที่ไหนได้ร่าง2ก็ขี่ได้แล้วเหรอโอ้กาเบียสลูกพ่อแหมยังเป็นกาไบโอเคกลายร่างแล้วโอ้โอเคเดี๋ยวเราเอาของเก็บนะครับผมเก็บของต่อนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ของเราเต็ม เราน่าจะเก็บไอ้นี่ก่อนว่าเก็บของไว้ในกล่องแบบว่า Ender Chest ก่อนอะไรเงี้ยโอ้น่าเสียดายแต่ไม่เป็นไรช่างมันเดี๋ยวค่อยว่ากันเก็บไอ้นี่ไปอ่ะแล้วก็ต่อไปก็แกโอ้เซน headbutt เอามานี่อ่ะโอเคใส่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 เข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าไปไอ้ไม่ก็บอกใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าไปเอาไปกินเอาไปกินอยากกินมากก็เอาไปกินซะนี่แน่นี่แน่เอาไปเลย Take down ไม่เอา take down ไม่เอาเอาไปเลยเอาไปเลยโอเคใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วมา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 เอาอันนี้ออกไปคิวโอเคเรียบร้อยมาพื้นที่เราว่างแล้วเอาอันนี้มาเลย แล้วก็อันนี้ด้วย มีอะไรอีกไหมได้นี่คืออะไรไอ้นี่คือ สามารถทำอะไรได้อะ สามารถ boost นะครับผมให้โปเกมอนรอบตัวนะครับผมเป็น shiny เพิ่มมากขึ้น 1.22 คูณ 1.22 นะครับผมแล้วก็ ทำให้ Hidden Ability ของโปเกมอนนะครับผมเพิ่มมากขึ้น 1.22 นะครับผมนะก็ถ้าฉีดอะถ้าฉีดใส่ตัวเรานะครับผมก็จะ ทำให้โปเกมอนรอบๆอ่ะเกิดนะครับผมแล้วก็เป็น Hidden Ability กับ Shiny นะครับผมโอเคเรามาปานี่กันดีกว่า เราต้องปาให้หมดก่อนเราต้องปาให้หมดก่อนแล้วก็เก็บของมาเอาอันนี้มาเอาไว้ขายได้เนี่ยราคาแพงมากเลยบอกไว้ก่อน ถ้าเราทุบออกแล้วก็ฝังเอาไว้มันจะมีใครมาปะวะ <laughs> มันจะมีใครมาเจอปะไม่น่ามีนะ ไม่น่าจะมีหรอกมั้งโอ้โหน่าเสียดายว่ะบอลเนี่ยโอ้อยากเก็บนะแต่ เก็บไม่อยู่ โอ้ my god เอ้าใส่ได้เลยนี่หว่าเอาไม่มีเหรอ <laughs> ใส่ได้เลยเหรออ้าวเหรอโอ้โธ่ ใส่เลยใส่ได้เลยก็ไม่บอกก็โถ่เอ้ยก็นึกว่าแบบต้องใส่เป็นเหมือนแฟชั่นโอ้นี่เป็นชุดเหรอเนี่ยโอ้ อุ้ยนี่เป็นชุดเหรอคิดว่าเป็นแฟชั่นนะเนี่ยโอ้โห โอเคก็น่าจะหมดแล้วแหละของดีๆนะผมโอเคไปเราก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะผมนะสำหรับเซิร์ฟPikachu Pixelmon นะผมก็วิธีการเข้าก็บอกไปแล้วเอ้ยเดี๋ยวนะ อะไรอะ Mega Kit Key Ultra Key เฮ้ย อะไรอะ ต้องไปเปิดที่ spawn เหรอใช่ปะ เห็นมันบอกว่า 100% ด้วยอ่ะคืออะไรวะเดี๋ยวมันคืออะไรชาร์จ 100% คืออะไรวะเดี๋ยว ไหน Mega Shop ไหนโอเค warp มาแล้วไปวิ่งไปเลย เราบินได้ไหมโอเคบินได้ ถ้าเราเปิดอ๋อ เราสามารถที่จะเอามาเปิดได้นั่นเองแล้วยังไง เปิดสูตร มาแล้วโอ้โหเศษ <laughs> อ้าว เอ้ยเดี๋ยวเศษไม่เข้าตัวเศษไม่เข้าตัวเปิดสูตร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 มา เศษอีกแล้วอย่างเกลือทำไมวันนี้มันเกลือจังเลยเนี่ย โอ้ไม่นะมันเกลือมากโอ้โหได้เศษตลอดเลย เอ้ยทำไมไม่ให้ของดีๆเราบ้างอันไหนเปิดมาโอ้โห ของแบบโอ้โหโล่งๆให้ตายเถอะเราไม่อยากเอามาเก็บเลยเนี่ยโอ้โห ของอย่างโล่งเลยดูดิเนี่ยเราไปเอากลับคืนมาดีกว่า ทางไหนนะทางไหนทางไหนทางไหนเอาที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย เอานี่ทางนี้ทางนี้โอเค โอ้นึกว่าตกใจเลยที่นี่ที่ไหนโอเคนี่ของเราอยู่แถวนี้นั่นไงใช่มาแล้วกึ๊บ ของเต็มตัวปะเนี่ย ได้กล่องมาด้วยอันนี้มีอยู่แล้วอันนี้มีอยู่แล้วโอ้ตกใจหมดเลยโอเคเรียบร้อยครับผมก็เรียบร้อยภารกิจของเราเสร็จสิ้นของไม่หายสักชิ้นหนึ่งโอเคอย่างน้อยเราก็ได้กลับคืนมาทั้งหมดเลยนะผมสำหรับไอ้เจ้าของในกล่องเมื่อกี้ไอ้เราไอ้กล่องเมื่อกี้มันมาจากไหนวะหรือว่าของเริ่มต้นเหรอมันน่าจะไม่ใช่หรอกมั้งเพราะว่ามันน่าจะดีเกินไปอ่ะ มันของเริ่มต้นหรือเปล่าไอ้กล่องเมื่อกี้หรือว่ากล่อง อะไรวะเนี่ยฮะมันคือกล่องอะไรอ่ะอยากรู้ มันคือกล่องของที่ไหนอะไรยังไงอ๋อมีชุดฟิกาจูแจกฟรี แล้วมันคือกล่องของอะไรวะแล้วเราได้มาได้ไง <laughs> นั่นแหละประเด็นเลยคือเราได้มาได้ยังไงวะของดีมากเลยนั่นน่ะ โอ้บอกเลยว่าของโคตรดีในกล่องนั้นโอเคเอาไว้เจอกัน EP หน้าครับผม EP นี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้พี่ด้วยแล้วกันนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการอัพคลิปลงนะครับผมในอนาคตหน้าต่อไปเลยนะครับผมนะโอเคแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะผมเพราะว่าตอนนี้เราก็มีผู้ติดตามอยู่ประมาณ 70,000 กว่าๆแล้วนะผมก็อย่าลืมที่จะกดติดตามให้ถึง 100,000 sub นะครับผมเราจะ 100,000 sub ไปด้วยกันนะครับนะโอเคเอาเจอกัน EP หน้าครับผม EP นี้ขอตัวลาไปก่อนจ้าบ๊ายบายจ้า